ผัดพริกแกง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 
กินแบบถูกปากสบายใจสบายปากเลย ไม่ใช่สปอนนะคะ ซื้อมาใช้ทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้จ่อหน้าคนทำและเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าทำอาหารแบบไหนสวัสดีค่ะหอมนี่เปิดตัวลูกชายคนใหม่
เออ
อุ้ยหอมไหมหอมนะ
หอมมาก
อุ้ยดูดีมากว้าว
แม่อร่อยมากนะ
อร่อยเนาะ
อยากเปิดร้านอาหารไหม
แม่อรทำมั่วๆ
ก็นัวได้
มามีมามี
ตุ๊ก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 
เพราะว่าแม่อรทำมั่วๆ
ก็นัวได้ทำสไตล์แม่อรค่ะลูก
วันนี้เมนูที่เน request แม่อรนะคะนั่นก็คือเมนูผัดพริกแกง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 
ใส่พริกแกงแห้งค่ะ
เนเป็นคนชอบผัดพริกแกงมากนะคะเพราะเป็นคนชอบกินอะไรผัดๆแล้วก็เผ็ดๆแล้วก็บอกแม่ว่ามามีช่วยทำแบบพวกผัดพริกแกงให้มันคลีนให้หน่อยวันนี้ก็จะทำเป็นสไตล์แม่อรที่ไม่อ้วนมากด้วยนะคะจุดเด็ดคือมะเขือที่ไม่นิ่มเกินไป
มันก็เหมือนกับแกงแดงนะเหรอลูกแกงหมูแต่แม่อรมาดัดแปลงเป็นผัดแห้งแบบนี้เลยนะคะ
ไหนมาดูกันนะคะว่ามีอินกรีเดียนอะไรบ้าง
วิธีไม่ให้มะเขือมันดำใส่เกลือ1ช้อนค่ะลงไปในน้ำคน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 เวลาหั่นเราก็เอาลงไปแช่น้ำเกลือเลยมันจะได้ไม่ดำค่ะ
ถ้าหนูเอาไปผัดเลยมันจะดำใช่ป่ะแม่
มันดำตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ผัด
โอ
ถ้าไม่แช่น้ำเกลือนี่นะคะ
้ โหดูโย
สักพักหนึ่งน้ำมันจะเหลืองมันจะดูดเอายางเอาอะไรความนี้ของมันเนี่ย
หรอ จริงแต่หนูกินผัดของแม่เราไม่เคยแบบฝาดปากเลยอะ
ล้าง2รอบดูน้ำไม่ใสแล้วเห็นไหม
จริงอะ
น้ำข้นถ้าเราแช่ไว้อีกน้ำก็จะข้นแต่แม่จะลำสองน้ำเห็นไหมมะเขือจะขาวเห็นไหมลูก
ค่ะอุ๊ยข่าวจริง
ขาวทีนี้ก็เปิดน้ำไปนะลูกนะก็ใส่อีก1ช้อนเหมือนเดิมเอาให้มันท่วมมะเขือนะลูกเกลือ1ช้อนนะคะ เนี่ยลนคนคนให้เกลือละลายลงไป
ใส่อีกรอบ
ก็แช่ไว้เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะดำอีกแหละ
มาทีนี้มาดูต้องเตรียมอินกรีเดียนอะไรบ้างนะคะ
อันนั้นเราเปิดเลยค่ะ
จ้าดา ไหนคุณออน
วันนี้พริกแกงที่เคยใช้อ่ะมันดันไม่เปิดค่ะอันนี้นะมันมีนิดเดียวแม่กลัวไม่พอ
ค่ะ
แม่เลยซื้อพริกแกงใต้มาผสมหน่อยนึงแต่จะเผ็ดอาจจะไม่ใส่หมดแล้วก็นี่ก็คือกะปิค่ะ
อ๋อ อันนี้ ว้าวเคล็ดลับก็คือมีกะปิเล็กน้อย
มีกะปิเล็กน้อย
ค่ะแล้วก็อันนี้คือใบอะไรคะแม่
ใบโหระพาค่ะเวลาเสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกไปไหนจ๊ะ
ว้าว หอมน้ำตาลมะพร้าว
แต่แม่อรใช้น้ำตาลยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะและแม่อรก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะเอาให้ดูก่อนน้ำมันหอยตาเด็กสมบูรณ์ติดบ้านไว้ตลอดทุกอย่างแม่ใช้ตาเด็กสมบูรณ์อร่อยจริงๆ
มีหน้า หนูถึงอุดมสมบูรณ์มากเลยอะ
ใช่แล้วก็น้ำปลาอันนี้เลยนะคะแม่ใช้น้ำปลาหอยเป่าฮื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่จะบอกให้นะเคล็ดลับของแม่ต้องเป็นกระทะตาหัวม้าลายเท่านั้นค่ะตาหัวม้าลายจริงๆนะจะดูตรงไหนพวกเธอถึงจะรู้ว่าแม่ใช้จริง
ต้องดูตรงไหน
เนี่ย ตาหัวม้าลายเห็นนะตาหัวม้าลายไม่ติดกระทะด้วยขัดได้สบายบือ
สะดือโบ
กินแบบถูกปากสบายใจสบายปากเลยน้ำมันแม่ออนก็ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่สปอนนะคะซื้อมาใช้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าจะเข้าก็ไม่เป็นไรนะคะ
เริ่ม ถ้าสมมติเด็กๆที่ไม่รู้อะค่ะแม่เวลาจะไปซื้อพริกแกงทำผัดพริกแกงอะก็ไปบอกตลาดได้เลยเหรอว่าจะซื้อ
บอกว่าขอซื้อผัดพริกแกงแดงค่ะ อุ้ยมีขนอะไร อุ้ยขนในปังเต็มเลยแย่มากเลยนี่จะทำกับข้าวมีขนในปังติด อึดอัด ปังนี่จริงเลย แม่ใช้ผ้าอันนี้ตลอดเลย
โอ้โห เป็นแม่อโนะจริงๆนะคะโอ้โหใต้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 เขาดูหัวจะเท้าหน่อยตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
ดือใครสนใจติดต่อแม่อ่อนได้นะคะผ้า
ตื้อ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  แม่เอาจะให้เหรอคะ
ไม่ค่ะขายค่ะ
อันนี้ลายของเนเองนะคะใครที่ตามเนจะรู้ว่าอโนะคือตัวนี้
ค่ะ ค่ะถอยนะคะทีนี้จ่อหน้าคนทำและเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าทำอาหารแบบไหน แล้วก็เพิ่มอันนี้ไปจะได้เผ็ดสะเด็ดสะเดา
อ๋อไม่อ้าว
จ้าแม่กลัวลูกเผ็ดแม่ก็เลยนี่ผ่อนไฟมาสักกลางๆนะคะไม่แรงมากค่ะ
ใส่ทุกอย่างลงไปเลยพริกแกงกะปิ
ใช่แล้วค่ะกะปิกับพริกแกงมันต้องลงด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
อุ้ยหอมมาก
หอมไหมหอมมากเลยเนาะ
มีแขกมาค่ะ
ลูกชายมาอีกแล้วคนแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีน้องชายสุดหล่อจะมาช่วยแม่ทำอาหารปะ
ได้
สวัสดีค่ะไข่มุกสวัสดีค่ะ
ไข่มุกมาด้วยเหรอลูก
ไปช่วยแม่ทำอาหารเร็ว
อ๋อสวัสดีครับแม่หอมมาก
สวัสดีค่ะหอมนี่เปิดตัวลูกชายคนใหม่
คนใหม่เหรอแล้วลูกสาวคนเก่าไปไหน
นี่ลูกชายคนที่สองเพชร
เผ็ด
นี่เพชร
อันนี้อะไรน้ำพริกเหรอ
ไม่เป็นลูกมือแม่ดิ
น้ำพริก
โอ้
ผัดพริกแกง
แกะผัดพริกแกง
ว้าว
มุกมานี่มากอดหน่อย ลูกสาวพร้อมลูกสะใภ้
ทำไมดูในนี้แล้วมันเป็นแบบเหมือนเนื้อดิบเลยวะ
อ้าวก็ยังไม่สุกนี่จะหล่อน
ตอนนี้คือทุกคนออกไปตายกันหมดแล้วนะคะที่ข้างนอกเพราะไม่มีใครทนไหว เครื่องปรุงของคุณออนมีอะ อะไรบ้างคะ
ค่ะผงไก่ค่ะ น้ำตาล
ค่ะซอสเขียว
เขียว1ช้อนน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
1ช้อน น้ำปลา1ช้อน
เออ
แม่โชคดีนะ
น้ำตาล
อร่อย
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ทำไมมีน้ำตาลธรรมดาแล้วเราก็ต้องมีน้ำตาล
ใช่ให้มันนัวไง
อ๋อมันจะนัว
ไม้มาผัดสิลูกผัดให้เข้ากันคลุกให้เข้ากันไปคลุกให้
เข้าใจแม่ปะเนี่ยคลุก
ได้มวนอาหารจีนนิดนึงนะ ใช่ไหม
ใช่
คนไม่หรอ
คนดีๆคนดีๆคนไม่เอาเอาลงไป อุ้ยหอมไหมหอมนะ
อาหารโปรดของยูคืออะไรที่เมืองไทยอ่ะ หรือทุกอย่าง
อาหารโปรดไม่เข้าใจ
อาหารที่ชอบ
อ๋อชอบที่สุด
favorite
โปรดเป็นชอบที่สุด
โปรดคือชอบ
อ๋อตัวนี้เหรอ
โปรดไม่ใช่
เชิญดูอีกใส่มะเขือนะคะอันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงบอกแม่มา
ว่าที่อันนี้ไม่มีอันนี้นะ ผมไม่รู้อันนี้เป็นอะไร
อ้าวเหรอ
อันนี้เป็นผลไม้
ไม่ได้ผลไม้จ้าเป็นผักจ้าเดี๋ยวให้มันสุกแป๊บหนึ่งก่อนนะนี่ให้มันสุกแป๊บหนึ่ง
เริ่มดูดีแล้วนะคะ
เริ่มดูดีนะคะ
อันนี้คือมะกรูด
ใบมะกรูด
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 อันนี้ใบอะไร
ใบโหระพา
จบ
อุ้ยดูดีมาก
ดูดีไหมดูดีไหม
ว้าว
เอาไม้ไปหยิบจานมา
มาอีกจาน
สีขาว
สีขาวใหญ่
ๆนี่ใช่ไหม
มันเอาออกมาหมดเลยแม่หรือว่าอย่ารับเขามาเป็นลูกดีกว่าเพราะว่าเขาทำอะไรไม่เป็น
ค่ะเอาจานนี้ค่ะเอาจานนี้ไหมเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะผสมอันนี้ผงชูรสไม่ได้ใส่นะคะโชว์ฝีมือให้ดูนะคะ
แต่ใส่
ไม่ได้ใส่ใส่ผงไก่
ไม่ได้ใส่ใส่ผงไก่
สำหรับแม่ออนแล้วผงไก่ไม่ใช่ผงชูรส
อ้าวก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะลูก ไม่ได้ใส่ผงชูรสนี่ยักษ์
ดูดีมากๆเลย
ดูดีค่ะใส่ไม่หมดแล้วค่ะ
ว้าว
ชิมเลยชิมเลย ทีนี้ให้มุกเกียวดีกว่า
พวกลูกขอชิมกันก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะเอาเลย
กินเผ็ดได้ปะ
นิดนึง แต่อันนี้รู้สึกเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเลยอร่อยมาก แม่อร่อยมาก
แม่อร่อยมากนะ
อร่อยเนาะ
อยากเปิดร้านอาหารไหม
โอ้อย่าให้แม่เปิดเลยลูกแม่เหนื่อย
แล้วก็เนี่ยเห็นปะเนจะรู้สึกเลยว่ามันไม่มีน้ำมันนะคะเพราะว่าแม่ทำแบบคลีน
อันนี้หมูอร่อยนะซาที่มาเคอร์เหรอ
สันคอหมูลูก
อร่อย
อร่อยมากเล ก ส่วนตอนนี้คุณออนทำไข่เจียวเพิ่มนะคะเพราะว่ากลัว
ค่ะออมเล็ตค่ะ ออมเล็ตจริงๆอ่ะแม่ออนชอบใส่หอมใหญ่แต่ไม่ใส่
หนูชอบแบบนี้อันนี้ในไข่เจียวแม่ใส่อะไรบ้างคะ
ผงไก่
ค่ะอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วปลายช้อนเพราะว่าแม่กลัวมันเค็มเพราะว่ากินกับผัดเผ็ด
นิดเดียว <laughs>
กระทะอันนี้มันร้อนยากแต่ไม่เป็นไรลูกมันจะได้กรอบนอกนุ่มใน
วิไข่เจียวน่ากินมา
ไข่เจียวน่ากินไหมคะไหลออกมาค่ะไหลออกมา
ก ว้าว
อย่างนี้นะคะ
โพะ
โห สำหรับใครอยากให้แม่ทำกับข้าวอะไรบอกมานะแล้วแม่ออนจะจัดให้แต่ทำสไตล์แม่ออนนะลูกนะไม่ได้ตามใครค่ะก็อาจจะตามบ้างไม่ตามบ้าง
อร่อยมาก
มาบอกว่าฝากแม่ออนทำมั่วๆก็นัวได้ด้วยครับ
แฟนมามกมกครับครับ
แฟนมามกมก
มั่วมั่วมั่วครับครับทำมั่วๆก็นัวได้ฝากแม่ออนด้วยนะครับ
จำไม่ได้นะ
ฝากแม่ออนด้วยนะครับ
ปานไม่ออกข้างน้อยไงครับ
ฝากแม่ออนทำมั่วๆด้วยนะครับ
แฟนไม่ออกท
ทำมั่ว
ทำมั่ว
ำมั่ว
ๆก็นัวได
ๆก็นัวได้
้
ก็นัวได้
เย้
เย้
bye bye
โอ๊ยไม่แล้ว
ลองดูจืดหรือเค็ม ออมเล็ตค่ะออมเล็ตแม่ออน
อร่อยนะ
ไอชอบไข่เจียวมาก
ไหนเค็มนิดนึงนะไข่เจียวก็เค็ม
น่าหรอกไอชอบ
กินกับข้าวพอดีไม่เค็ม
อร่อย
โอเค เดี๋ยวเที่ยวหน้าเป็นแกงอะไรดี
อยากทำยำไข่ต้ม
ยำไข่ต้มได้เลยยำไข่ต้มเราทำแล้วยังไม่ได้ทำเนาะยำไข่ต้มเนาะ
ไปแล้วค่ะบาย
บายมุกมาบายก่อนแล้วมุก
บายมุกเข้ามา
บายบาย